สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับช่อง TakiOhm เนาะวันนี้ผมจะมา อ่าแนะนำ buff ลงหุบเหวนรกของเกม One Punch Man World เนาะอ่าก็คือเห็นมีคนถามเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำจุด ฟาร์มเพชร สำหรับผู้เล่นในเกมเนาะว่า อ่าติดห้องไหนสักห้องนี่แหละ ห้องชั้นชั้นสองหรือสามนี่แหละ แล้วแล้วเขายังเล่นไม่ผ่านเนาะ อ่า คือเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เนาะว่าทำไงถึงเราจะเล่นผ่าน อ่า อันดับแรกเลยที่เราต้องดูอ่ะก็คือต้องดูตัวดูตัวดูตัวละครก่อนในสี่สัปดาห์นั้นนะ ว่าเรามีอะไรบ้างเนี่ยอย่างสัปดาห์เนี้ย ตัวเก่งๆก็มีเป็น อะตอมิกเนาะมีทัชอ่า มีซิลเวอร์แฟงที่เป็นตัวแท้งที่ดีมากๆ เพราะว่ามันปัด damage เรื่อยๆ แล้วมันยืนของมันเรื่อยๆ ส่วนอีกตัวเนี่ยเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาใครก็ได้ ตัว เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ ก็ได้นะ เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาใครเนาะถ้าผมแนะนำคงจะเป็น อ่า นี่เนาะ พูริพูริพิซันเนอร์เนาะ ตัวนี้ก็ไม่แย่ใส่ได้ เอาไปยืนแทงคู่กัน แล้วเราก็เล่น damage สักตัวหนึ่งจะเป็นอะตอมิกหรือว่าเล่น ทัศมาเกียได้ แล้วเราก็เล่นเนาะ เราก็เลือกหนึ่งตัว อ่า ส่วน buff เนี่ย มาเดี๋ยวผมแนะนำ buff ก่อน buff เนี่ยที่เราควรหามากๆเลยนะ ก็คือ อ่า เป็นอันนี้ ถ้าเรียกง่ายนะ คืออันนี้ อ่านี้ First Sight อ่า ก็คือเพิ่มเกรด ท่าไม้ตายอ่ะ ขึ้นมาตั้งแต่เริ่มเลย เอฟเฟกต์เนี้ยมันได้หมดทั้งทีม คือเราจะเอาเนี้ยใส่ให้ใครก็ได้ในสี่ตัวนั้น <coughs> ถ้าให้แนะนำก็คือใส่ตัวแท้งก็ได้ ใส่ให้ตัวแท้งเรา เพราะว่าตัวแท้งเราก็จะทำเลือดกับ damage นิดหน่อยเนาะ ส่วนช่องช่องสามก็ใส่เนี่ยให้ ให้เต็มแปดอันนะ เราเริ่มมาเราจะได้ ulti ที่หนึ่งร้อยเนาะ อ่าเดี๋ยวผมมีคลิปตัวอย่างให้ดูเนาะ หลังจากที่ผมหลังจากที่ผมพูดอะไรเสร็จแล้วนะ ผมจะมีคลิปตัวอย่างให้ดูที่ผมหา buff มา ส่วน buff เนี่ยจะหาครบเปล่านั่นอีกเรื่องนะ เพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้หาง่ายๆเนาะ ส่วนอันนึงที่ผมแนะนำก็เป็นอันนี้ เป็น อันนี้เนาะ จริงจัง เพิ่มพูนเนาะ ก็คือทุก ห้าวิเนี่ย จะเพิ่มค่าไม้ตายขึ้นสี่ สี่แต้ม อ่า ถ้าเราอัพเต็มสองขั้นก็คือเป็นแปดแต้มเนาะ ก็คือ ulti เราจะขึ้นไวมากอันนี้ ทำให้เรา ulti ได้หลายรอบ อ่า เล่นง่ายๆเลย เนาะ แล้วก็ที่ผมแนะนำก็มีอันนี้อีกอันหนึ่ง ลดสมาธิ ทำให้เราเบรก เบรกมอนเร็ว พอเบรกมอนเร็วปุ๊บ เราก็ได้ทำ damage ฟรีเยอะ เนาะ ทำไปสักตัวหนึ่งที่ใส่นะให้ครบ ครบห้าอันนั่งรู้สึกในนั้นอ่ะมันจะได้แค่ห้าอัน น่าจะไม่ได้แปดอันถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือว่าแปดอันวะวันนี้ผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปนะว่าผมหาเท่าไหร่เนาะ อ่า แล้วก็มีอันนี้ อ่า เพิ่มศักยภาพตัวละครก็คือเพิ่มไอ้เพิ่มซีตัวละครนั่นแหละ ง่ายๆ อ่า ส่วน buff เขียวเนี่ย buff เขียวเนี่ยผมยัง ผมว่าแล้วแต่คนเนาะส่วนใหญ่ผมจะหาเป็น อันนี้ อันไหน อันนี้เนาะ อืมไม่ใช่ดิอันนี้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 อ่าเพิ่มพวกพลังโจมตีอ่ะเพิ่มพลังป้องกันกับ เอช พี เยอะได้โจมตีด้วยเนาะ ส่วนสีเขียวนะคือเลือกเราเลือกใช้เลยผมแนะนำสีแดงดีกว่าสีแดงเนี่ยเราดูว่าเราเล่นตัวอะไรสมมติถ้าเราเล่นทัตสึมากิเนี่ยเราก็หาอันนี้ มองทะลุมองทะลุเนาะเอาไว้สัก ขั้นสี่ก็ได้เอา สมมติเป็นไรอะ สมมติเป็นไรอะ อะ เอาพูดต่อเมื่อกี้นี้น่าจะอยู่ที่ buff สีแดงเนาะ อ่าดู buff แดงต่อ buff แดงที่แนะนำเนี่ยก็จะมีเป็นมองทะลุอ่านใจ เนาะ ถ้าเราเล่นพวกทัดนะคือสองอันนี้ดีแล้วก็อันนี้ อ่าเพิ่มแรงโจมตีมากขึ้นเนาะ อ่า อันเนี้ย อันนี้เนาะเพิ่มพลังโจมตีประเภทตัวคอนสูงขึ้นเนาะ แล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้มันจะปลดตอนไหนอ่ะนะ หลังจากปล่อยท่าปล่อย ปล่อยอันตีนะ ก็คือเราเราจะทำ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันเนี้ยอันเนี้ยดีแต่ไม่รู้ว่ามันจะปลดล็อกยังอ่ะของทุกคนอ่ะมันผมรู้มันจะล็อกเหมือนแบบอย่างอันเนี้ยป่ะเนี่ยเห็นไหม แบบเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันจะล็อกหรือเปล่าถ้ามันล็อกก็คือช่างมันไม่เป็นไร เราก็เน้นเก็บพวกนี้แทนเนาะพวกเนี้ยอันเนี้ยก็ดีพวกเนี้ย เนี่ย พวกพวกเนี้ยพวกเนี้ยก็ดีนะพวก buff อ่า ส่วนถ้าใครเล่นพวกไซตามะอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเนาะปลุกเร้ากับ โฟกัสโจมตีอ่ะเพราะว่าพวกไซตามะมัน มันไม่ใช้อัตราคีไงมันเอามาเป็นพลังโจมตีล้วนๆ เน้นหวด อ่ามันก็เลยจะดี เนาะ ไซตามะนี่ส่วน buff พวกนี้ก็ใส่ให้ไซตามะได้นะไอ้ทำให้เราถึกขึ้นอ่ะเพราะไซตามะเป็นตัวชนข้างในอยู่แล้วไง อ่าโอเคก็มีเท่านี้เนาะ ส่วนอันนี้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 นี่ เวลาเริ่มเนี่ยเราเลือกอะไร เวลามันอ่าต้องถามว่าเวลาเล่นเนี่ยผมเลือกอะไรผมจะเลือกเป็นอันนี้นะ เพิ่มลดสมาธิ มันทำให้เราเบรกมอนไวมากเลยเล่นง่ายอันเนี้ย สำหรับผมอะ เล่นง่ายลดสมาธิสิบห้าเนี่ย ที่เริ่มมามันจะมีให้เราเลือกสามอันอะที่เป็นลด damage เพิ่ม damage แล้วก็ลดแล้วก็ลดสมาธิอะอีกอันนึงผมจำไม่ได้มันเป็นอะไรที่มันจะมีอีกอันนึงเป็นสี่อันเนาะ อ่า ส่วนในพวกนี้ที่เราจะต้องหาใช่ไหมก็จะมีเป็น เวลาเราตีบอสเสร็จอะมันจะมีให้เลือกสามอันเหมือนกันเนาะแต่มันจะอยู่มันอยู่ที่สายก็คืออันนี้ถ้าเราเล่นพวกทัตมากิกับ ไอ อะตอมิกเนี่ย อันนี้ดี ได้รับเอฟเฟกต์ถาวรนะในระหว่างการต่อสู้ตัวละครที่อัตรา critical มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage อัตรา critical เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดี โคตรดี โคตรเฟี้ยว เนาะจีมีอันที่ดีอยู่นี่อีก แต่คือผมจำไม่ค่อยได้ อ่ะ อันนี้ก็ดี เรามีโอกาสที่เราจะได้อัพพร เอ้ย มันเรามีโอกาสที่เราจะ ได้แต้มอัพพรอ่ะ ขึ้นหนึ่งแต้มนะ เวลาเราอัพอ่ะ โอกาสอยู่ที่ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ง่ายๆ แล้วไม่มีอะไรรู้สึกหมดแล้ว พวกนี้ก็คือพวกไอ้พวกพวก buff ตัวละครทีมเนาะ แบบได้ลดสมาธิเพิ่มขึ้น ได้เกาะได้ damage แล้วก็มีมีแต้มสถานมืดไว้ซื้อของเนาะ คือไม่มีอะไรเลยเนี่ย อันนี้เราก็ต้อง ไล่อ่านเรื่อยๆ เวลาเล่น ไม่มีอะไรแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอ กันในคลิปตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวไปนั่งเล่น แล้วก็เจอกันในคลิปตัวอย่าง อ่าเนาะ อันนี้เป็นอ่าคลิปตัวอย่าง แล้วกันเนาะ อันนี้คือผมนั่งเล่นเลย อ่า แล้วการหา buff ที่ผมแนะนำไปเนาะ ก็คือถ้าเล่นง่ายๆก็จะมีเป็นตัวนี้ First Strike เนาะ แต่ผมหาครบไม่ได้ มันขาดอ่าสี่อ่าสามอัน เนาะ ก็คือถ้าในครบสามอันอ่ะ ulti มันจะเต็มร้อยเลยตอนเริ่มมา คือเราก็จะกด ulti ได้เลยเนาะ ตามที่ผมอธิบายไว้ แล้วก็นี้ ของดี เพิ่มค่า เพิ่มค่าท่าไม้ตายอย่างต่อเนื่อง มันคือของดีมากๆนะอันนี้ คือจริงจัง เพิ่มพูนเนาะ ทุกๆห้าวิเนี่ยเพิ่มขึ้นแปดแต้ม แต่ถ้าหาขั้นเดียวก็เพิ่มขึ้นสี่ ก็คือมันจะขึ้นเร็วมาก ulti มันทำให้ ulti เราวนไวเนาะ คือแค่นี้เลย ทำให้ง่าย ทำให้เราเล่นง่ายมากๆ อ่า ส่วนพวกเนี้ย คือ หาเอาตามที่ตัวละครเราอยากอยากปั้นเนาะ อย่างเงี้ยผมก็ อย่างอะตอมิกเนี่ยก็จะเป็นลดสมาธิกับอ่ามี cri เนาะ ซึ่ง cri เนี่ยเราหาไว้สักสามสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้ว ถ้าเรามีอันนี้นะ ถ้าเรามีอันนี้ อันนี้ อ่า ตัวละครที่มีอัตรา critical มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage อัตรา critical เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า อันนี้ โอเค คือหาไปสักสามสิบเรากดผิด หาไปสักสามสิบพอแล้ว เนาะ มาเลยเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูว่าเป็นยังไง
さっさと切らせてもらうぞ。
มาเห็นไหมเริ่มมาเลยมีประมาณสามสิบกว่า เพราะว่าผมยังหาไม่ครบนะ มันเลยมีมันเลยมีแค่สามสิบกว่า เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก สักครู่นะ ผมต้องเบาเสียง เกมนิดนึง เอ่อ จุด จุดจุด โอเค ไปไหมเนี่ย ulti เราก็จะเต็มแล้ว
行け。勝負だ。
ไว้กดไม่โดน
終わりだ。お前を切る。隙あり。
นั่นน่ะนั่นเราดูอันติอันติเราจะขึ้นเร็วมากเห็นไหม ทุกๆทุกๆห้าวิ ขึ้นครั้งละแปด เห็นไหมขึ้นโคตรไวเลยน่าจะเต็มแล้วอันติ โอ้ยกดผิด อันติเต็มแล้ว ได้ปะโคตรไวเลย
楽にしてやる。まだ終わらんぞ。よそ見するな。
อืม อ่าแล้วเบรกแล้ว อ่าแล้วตัน
終わりだ。これが剣を極めるものの。
ปล่อย อ่าแล้วก็จบแล้ว อ่าเนี่ย เห็นปะ คือผมสามารถกดอันติได้ประมาณสามรอบกว่าๆสามถึงสี่รอบในการไฟท์แค่รอบเดียวเนาะ ก็คือถ้าเราหามาบัฟมาตามที่ผมบอกเนี่ยก็จะเล่นสบาย
認めねえ。
จบง่าย อ่า เนาะ โอเค ส่วนระดับที่ผมเล่นเมื่อกี้คือระดับหกนะ ไอ้พวกเหี่ยวโลกหกอะไอ้ที่ผมเล่นอะ ทำ quest ด้วยอันนี้แหละอันนี้เดี๋ยวค่อยไปทำให้มันเสร็จ รับของก่อน โอเคมีเท่านี้ เนาะ ก็เดี๋ยวผมจบคลิปไปแล้วก็คือเห็นมีคน ถามมันเยอะก็จัดไป เล่นเลย เอาผมไปแล้ว มีอะไรก็ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาอ่านโอเคเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าฮะ